หลายครั้งที่รถพลิกคว่ำหลายครั้งที่รถตกน้ำแต่ไม่รู้วิธีการแก้ไข ทำให้ก้านสูบคดเสื้อสูบแตกเยอะแยะมากมายครับที่ช่างประสานเคยเจอมารถมือสองคุณอาจพบ เหตุการณ์แบบนี้ได้แม้กระทั่งคนที่ใช้รถใหม่ ก็อาจเจอเหตุการณ์แบบนี้ได้เช่นกันหากคุณขาดการดูแลรักษาและเข้าใจในการทำงานแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณจะทำยังไง 1. แจ้งช่างให้มาตรวจสอบแก้ไข 2. ก็คือแก้ไขเองดูเพจต่างๆ แล้วทำการแก้ถ้าแก้ไขตรงจุดก็โชคดีไปแต่ถ้าแก้ไขไม่ตรงจุดก็จะทำให้เสียเวลา แล้วก็เสียตังค์ถ้าแก้ไขตรงจุดก็ถือว่าคุณโชคดีมากก็จะได้เสียตังค์เยอะแต่ถ้าแก้ไขไม่ตรงจุดก็จะทำให้คุณเสียเวลาและเสียตังค์เพิ่มแน่นอนนะครับเพราะว่าเราต้องซื้ออะไรมาซ่อมถูกไหมครับ ก็ทำให้เดือดร้อนกระเป๋าตังค์คุณ ซึ่งในเพจผมเองก็มีคำถามเยอะแยะมากมายนะครับเกี่ยวกับปัญหาของเครื่องซึ่งผมก็ได้พยายามตอบคำถามเยอะแยะมากมายแต่การตอบคำถามก็อาจมีล่าช้าบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยเพราะช่างประสานเองก็ต้องทำงานอาจไม่ทันจะต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยแต่ถึงอย่างไรช่างประสานก็พยายามตอบทุกคำถามช่างประสานเองก็เห็นอกเห็นใจนะครับคุณผู้ชมที่เดือดร้อนนะครับหรือว่าพบเจอปัญหาแบบนี้นะครับไม่รู้จะแก้ไขยังไงแต่ยังไงช่างประสานก็ แบ่งเวลาส่วนหนึ่งนะครับมาตอบคำถามของคุณผู้ชมนะครับเพื่อช่วยเหลือคุณผู้ชมที่ติดตามเพจของช่างประสานนะครับไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ช่างประสานก็รู้สึกดีแล้วก็มีความสุขที่ได้ช่วยเหลือคุณผู้ชมนะครับที่เจอปัญหา อาจมีวิเคราะห์ผิดพลาดบ้างอันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างก็ต้อง ทดสอบนะครับกว่าจะวิเคราะห์ได้ว่าเกิดจากอะไรนะครับแต่ช่างประสานก็พยายามจะตอบเพื่อให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสทดสอบทดลองดูนะครับช่างประสานรู้ว่าคุณผู้ชมพบเจอปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับเกินกว่าที่ช่างประสานจะช่วยเหลือได้ทุกอย่างซึ่งคุณผู้ชมก็ต้องเรียนรู้ช่างประสานเลยได้รวบรวมข้อมูลนะครับประสบการณ์การทำงาน 14 ปี 6 เดือนอันนี้เป็นคู่มือวิเคราะห์ปัญหาเครื่องยนต์ก่อนซ่อมนะครับไม่ใช่คู่มือซ่อมนะครับเป็นคู่มือวิเคราะห์ปัญหาต่างๆนะครับอาการของเครื่องยนต์นะครับจะถูกรวบรวมไว้ในเล่มนี้นะครับแล้ววิธี การแก้ไขนะครับสาเหตุที่เกิดนะครับ จะอยู่ในเล่มนี้ครับ หากท่านไหนสนใจอยากเป็นช่างหรืออยากรู้ว่าอาการผิดปกติต่างๆมันเกิดจากอะไรรวมทั้งวิธีการแก้ไข ปัญหารถตกน้ำ รถพลิกคว่ำเพื่อลดความเสี่ยงความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นที่คุณผู้ชมก็ ยังไม่เคยเจอไม่อยากเสียเวลาลองไม่อยากเสียเหลี่ยมช่างที่ขาดคุณธรรมไม่ตกเป็นเหยื่อของคนเหล่านี้สนใจสั่งซื้อได้ที่ Shopee หรือว่าเพจช่างประสานช่างประสานจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปไว้หากคุณผู้ชมสนใจก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가.